พงรู้สึกไงบ้างไม่ไม่ไม่ได้มานานแล้วก็แบบได้ลอดทับรอบนี้
อ่า จริงๆ เคยเคยรอดแล้วครับแต่ว่าคือแต่ละครั้งมันไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าระดับน้ำของระดับน้ำในในถ้ำเนี่ยมันมันไม่เท่ากัน
ในถ้ำ แล้วก็ทุกคน
น้อง น้องซับลงไปหลังนี่ว่าน้องจะได้ปากตรงเตียงให้ดี
โอเคได้ครับ
ซับลงไปหา
เราต้องรอดนะครับ หินนี้นะครับ หินลอดครับอืมดูดิ ตรงนี้ก็คือ ถ้าไม่รอดนี่คือแบบเราจะข้ามไม่ได้ด้วยทุกคน มันจะติดหัวด้วยสู
ก็คือนี่น้องได้แต่นี่คือกระดูกสันหลังของมังกร
โอ้อันนี้คือ
ตามนี้แล้วเด็ดเด็ดน้อง
ครับทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับ เรากำลังนั่งเรือนะครับ เพื่อจะไปข้ามข้ามอะไรวะลอดถ้ำนะครับถ้ำเขากอบนะครับ
ถ้ำ ถ้ำเลเขากอบ
ถ้ำเลเขากอบนะครับอยู่ที่ตำบลเขากอบอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ
ถ้ำเลเขากอบประมาณนั้น ห้วยยอด
ก็จะมีไกด์ต้องอ่านำทางนะครับ ก็คือพงเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้
สวัสดีครับ
เขาบอกว่าตรงนี้นะครับเป็น
ไฮไลท์ของ
เป็นไฮไลท์
ที่เหมือนล่องป่าอเมซอนเลยนะ
อ๋อ ใช่ครับ ก็คือว่าเขาเขาอ่าถามคุณคุณพี่นะครับคุณพี่ก็บอกว่า การที่เราได้ลอดลอดลอดถ้ำเขากอบเนี่ยครับมันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบว่า เวลาเราขออะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็ใช้เวลาในการอ่าลอดถ้ำนะครับ หรือว่าพายเรือกันเนี่ย เราไม่ใช้เครื่องนะครับ เราใช้เราใช้คุณอานะครับสองท่านนะหน้าหลังนะครับ ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีในการในการพายเรือไปถึงที่ถ้ำนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศกันนะครับ น้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ น้ำเป็นสีอย่างนี้นะครับ ก็ร้อนนะครับ คือตอนแรกเสามา
ตรงนี้ปกติปกติวันลอยกระทงเขาก็จะมาเนี่ยจัดงานตรงนี้ตั้งแต่ลอยกระทงเลย
อ๋อ ก็จะมาลอยกระทงที่นี่ด้วย
ใช่ไหม
คือพี่อ่าพี่ก็บอกว่านะครับ เมื่อก่อนเนี่ย อ่าแถวเนี้ยมันจะมีแบบว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยจะมาเยอะมาก เพราะว่าแต่ช่วงเนี้ยก็ปิดประเทศก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นะครับมีเฉพาะ
ทำไมทำไมทำไมเขาถึงมาเยอะนะ
มาเยอะเพราะว่าเขาก็คนจีนเขาเชื่อเรื่องโชคลาภอะไรอย่างนี้เปล่า
เนาะน่าจะ
และอย่างตรังก็คือคนจีนเที่ยวเยอะนะ
คนคนจีนใช่ไหมอืม
ใช่ไหม อืม
ไม่ดี
ช่วงนี้ก็คือปิดประเทศเนาะโควิดครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับ อันนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราไปเรื่อยๆ
หมดเลยเหรอ
โอ้
เอาวันลง
ไม่น้องไปติดดังนั้นก่อนอ่าเดี๋ยวก่อนได้ลำบากจัง
ทุกคนครับ ตอนนี้เรากำลัง
ต้องไม่ได้ใต้หลวงที่
ลอดถ้ำแล้วนะ
ไม่เลยเดี๋ยวใต้
ทุกคน
เดี๋ยวตาต้องอย่างไรตึ้งเหลืองที่ได้
จริงเหรอทุกคน อันนี้นะ
เนี่ย
โอ้กันร้อนนี่ได้สามพันตัวนะ
เออเรามาเรามาคือโชคดีเราได้พอดีนะอันนี้เรากำลังเข้าถ้ำเรากำลังเข้าถ้ำซึ่ง
ทุกคน
ต้องนอนนะครับไม่งั้นมันเข้าไม่ได้เนาะมันคนเข้า
กระดูกสันหลังของมังกร
โอ
อ๋
้
อ
อันนี้คือ
ตำนี้แล้วเด็กเด็กน้องตั้มว่าเด็กก็มาตำนี้มาหลอดเปื่อยได้ไง
อ๋อ อันนี้
ก็มาหลอดเปื่อยเพื่อเพื่อเพื่อความสำเร็จเพื่อโชคลาภเพื่อความเป็นสิริมงคลนะเนาะ
หวานในไม่ต้องดู มีแค่นั้นนี่
อ๋อครับ
บางคนมาหลอดเปื่อยรับรับพลังงานของธรรมชาติ
โอ้เย็นมากเลยครับทุกคน เย็นมากๆครับ
อุ้ยอุ้ย
อันนี้
มันจะแคบมากเลยเนาะ
มันจะเก็บวันนี้บอกวันนี้หนามันหมากันเนาะ
เนี่ย พอเรามาแค่สองคนถึงมัน
นั่นเรือมันจะลอยแต่มันจะไปติดผนังทับหมาว่าต้องกอดต้องกอดต้องเจ็บคนไทยต้องเจ็บนั่นนี่
ปีเราต้องกดยังไง
อันนี้เลยเลยเลยลุงข้างหน้าจะเห็นไหม
มันจะ
ไม่หงายต้องอยากนี่
ช่องมือ
นะครับผม
ของ ต้องเรา
นี่น้องนี่มันบนชุ่มมันซึ่งมันตีบนนี้มาเดี๋ยวตาไปน้อง ตาจีวร
สำหรับวันนี้นะครับเพราะว่า ค่อนข้างจะแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราค่อยๆ คล้ายๆปะการังเลย
ได้ตรงนี้นะเป็นน้องเป็นนวลน้องเป็นอ้อยๆเลย
ทำไมง่ายไรนั่นจัง
น้องจะบอกทุกมันก็ไม่มา
อ๋อโอเค
นะเขาก็ลง
เรากำหนดธรรมชาติไม่ได้เนาะ
เราทำไม่ได้เดี๋ยวเราล็อกตายนะ มีความสำคัญหน่อยมีที่ทำให้คนแรงได้เดี๋ยวเรามันตรงนั้นไปได้วันนี้นะครับน้องน้องน้องตื่นเต้นนะวันนี้น้องได้รับอัตรสเทวต้องบุญดีรุดเลยก็ก็คนเอิญว่าคนเอิญนะ
อุ้ยอุ้ย ครับ
เพราะว่าเรือเรามันเบามันรอดพ้น
ครับอันนี้นะครับเป็นถ้ำเจ้าสาวนะครับเขาบอกว่าคุณอาบอกว่าไกด์บอกว่าถ้าเราลอดตรงฝั่งฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่ฝั่งซ้ายนะครับ มีแฟนแล้วนะครับ ก็จะทำให้รักยั่งยืนนะครับลอดตรงกลางคือคนโสดจะทำให้มีแฟนมีแฟนนะครับ ก็คือรักสมหวังนั่นเองนะครับ แต่ฝั่งเนี้ยจะไม่รักยั่งยืนนะครับสอขอข้ามก่อนนะ นี่นี่นี่ มีแบบหัวใจสองดวงด้วย สาธุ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  สอบไปแล้วเด้อ เอาจริง
ก้มข้างหน้าเนาะ
ครับโอ้นั่น
เยืองกับกับฟ้าก็คุณลุงข้างหน้า
ครับ
อันในหัวใจมันก่อน
อันนี้เราเรียกว่าหัวใจหัวใจมังกรนะ
อ่าน้องจับแต่น้องหน้าปวดใจเดี๋ยวน้องก็ไหวก็จงสำเร็จนะครับนะ
จับจับได้นะ
จับได้นะครับอันนี้มารับพรมารับพลังนะน้องเนี่ย
จับไปติดตั้งลูก ขอบคุณครับ
นี่นะวันนี้ครับ
สบายครับ
จงสำเร็จทุกอย่างเดี๋ยวน้องก็นะน้องนะ
อื ม
สาธุ
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่า
น้ำมันน้
น้ำมนต์เนาะน้ำธรรมชาติแล้วนะ
ำน้ำก้นเดี๋ยวมาลงเข้าสั่งความยังไม่ต้องปล่อยให้ถึงบ้านลงมา
ครับเป็นธรรมะธรรมชาติ
ได้ ไม่รู้ที่กระบวนการที่เลยการไม่รู้มาโปร่งน้ำมันลงใส่สะอาดนะ
ดีหรือไม่ดี
ดีดีเลยน้องดี
เอาเออมันเป็นมันเป็นน้ำแร่เนาะมันเป็นน้ำแร่
มันเป็นน้ำกรองอย่างดีเลยอ่ะเป็นน้ำเหลวบ้านเหลวบ้านได้มา แต่เลยกรองที่เดินกินได้เจ็ดแปดชั้นนี่แต่นี่มันรู้กี่ชั้นไหม บ้านกระบวนการหนูสักเท่าไหร่นี่ว่านี่มาเป็นยศน้ำเดียวเลื่อนได้เลยนะ
อืม ครับ ลองฟังลองฟังดูนะ
รู้เรื่องเดี๋ยวก็รู้เราคือคนปัดลุงเดียว
อย่าคนปัตยาเลยเนาะ
ปัดลุงปุ๊บ
ตัดลูกกัน
อ๋อแล้วเราเนี่ยภาษาคุณคุณอะไร
จะเล่นเร็วที่ฟันหัวรู้เรื่องนะ
เดี๋ยวตั้งกับปัดลุงทำเนี่ยเก่งกัน
นะโยเก๋ๆไหมครับ
คุณ
ถ้าไม่มีก็บรรทัดกระโดดอยู่บ้านเดียว
บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวมันเก็บก็มันกว้าง
เอาอันอะไรครับเดี๋ยวเราภาษาอะไร
หัวน้ำเดี๋ยวมาจากนู่นไหม
เป็นไงบ้างครับ จมไหมครับ คุณลุงบ๊ายบายครับ
พ่อ พ่อไม่
ครับ
ครับนะครับก็เมื่อกี้นะครับเราลอดกันมานะครับ สังเกตได้เลยว่าเสาเหงื่อดูดิคือแบบว่าคือมันลุ้นนะแล้วก็ช่องอ่ะ ช่องที่เราแบบผ่านทางถ้ำลอดตรงนั้นนะครับ มันแคบมากๆคือเรือผ่านแล้วก็คุณลุงก็คือตะเกียกตะกายเพราะว่าเรานั่งสองคนใช่ไหมครับอ่าสี่คนรวมทั้งคนพายหัวท้ายใช่ไหมครับก็คุณลุงอ่ะด้วยความที่แบบน้ำมันขึ้นเยอะมากในในช่วงเวลาเนี้ยครับช่วงฝนตกหน้าฝนของภาคใต้ใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้แบบว่าเรือของเราอ่ะมันน้ำหนักมันไม่พอแล้วมันก็ทำให้เรือแบบมัน มันมันลอยตัวขึ้นขึ้นนะครับ แล้วทีนี้มันทำให้เราอ่ะติดกับติดกับถ้ำเยอะมาก คุณลุงก็จะพยายามแบบว่าดันเนี่ยดันถ้ำเพื่อให้เรือมันจม แล้วเราจะสามารถแบบผ่านในช่องแคบมาได้นะครับ ซึ่งกว่าจะผ่านมาได้ก็คือระยะเวลาทั้งหมดนะครับ ที่เราล่องล่องกันมาเมื่อกี้ก่อนที่เราจะเข้ามาในถ้ำตรงนั้นนะห้าร้อยเมตรนะครับครึ่งกิโลนะครับคุณลุงบอกว่านะครับแล้วกว่าจะถึงนะเสาก็คือแบบลุ้นอะแต่ถามว่าแบบโอเคไหมเขาบอกว่าเออเป็นลอดใต้ท้องมังกรอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคครับเสาก็ชอบก็ก็ก็ฟินดีครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องถามความรู้สึกของเพื่อนเสาดีกว่าครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่นี่ครับพงษ์รู้สึกไงมั่งไม่ไม่ไม่ได้มานานแล้วก็แบบได้ลอดทับรอบนี้
อ่า จริงๆ เคยเคยรอดแล้วครับ แต่ว่าคือแต่ละครั้งมันไม่เหมือนกันเลย เพราะว่าระดับน้ำของระดับน้ำในในถ้ำเนี่ยมันมันไม่เท่ากัน
ในถ้ำ เราก็ลุ้นเอาว่าแบบอ่าเราจะอ่า
เราก็ จำนวนจำนวนคน
adventure แค่ไหนใช่ไหม
จำนวนนักท่องเที่ยวที่นั่งในเรือก็มีผลต่อต่อระดับเขาเรียกอะไรอะถ้าคนเยอะมันก็รอดง่ายไงแต่ว่าเรามากันแค่สองคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลารอดมันจะยากนิดนึงเพราะว่า
อืมอืม มันจะลอยเรือมันจะลอยเนาะ
ช่องช่องมันแคบใช่
อืม
นะครับก็ยังสวยเหมือนเดิมจริงๆสวยสวยเหมือนเดิมนะเพราะที่นี่เขาดูแลค่อนข้างดีนะครับแล้วก็จริงๆอยากให้ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองมากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดมาแล้วน่าจะรู้สึกแบบโอ้
อืม มามาครับ ครับค่าค่าค่าเรือเท่าไหร่ครับเออขอ
Unseen Unseen อ่ะสมชื่อ สมชื่อสมชื่อ Unseen Thailand แบบ Amazing Thailand นะครับ
สรุปให้หน่อยค่าเรือเท่าไหร่
ค่า ค่าเรือค่าเรือสี่ร้อยบาทนะครับอืมก็สี่ร้อยบาทเองนะครับต่อเที่ยวเนาะก็ตกคนละประมาณร้อยหนึ่งนะครับ
อ่าใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบห้า นาทีนะครับ ไปลอดถ้ำนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ตามนั้น